เคลียร์ชัดโมเมธนัชชา นักวอลเลย์บอลหญิงไทยเคลื่อนไหว หลังลบรูปในไอจีออกจนหมด จากกรณีที่แฟนลูกยางไทยต่างแสดงความห่วงใย เมื่อโมเมธนัชชาสุขสด ปีหลังวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของสโมสรไฮพาร์ค ในศึกโคโววีลีกเกาหลี ลบรูปออกจากอินสตาแกรมส่วนตัว ธนัชชาโมเมออกทั้งหมด ล่าสุดได้โพสต์ชี้แจงสรุปว่าต้องการพักเบรกจากการเล่นโซเชียลมีเดียไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้ สำหรับไฮพาร์คแข่ง สิบสอง ชนะ สาม แพ้ เก้า มี สิบสอง คะแนน อยู่อันดับ หก ของตาราง เกมต่อไปพบกับฮุนไดฮิลสเตรททีมของวิภาวีวันที่ เจ็ด ธันวาคม ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ